สายปี๊ดแล้วสายปี๊ดแล้วเอามา
นี่อัดอะไรใช่ปะ เยอะอยู่ โอ้โห เห็นแล้วครับจุบุ
ไม่ต้องปั๊มขนาดนั้นมั่งก็ได้มั้งพอแล้วข้างหน้า
แรงยังเหลือแรงยังเหลือ
ไม่รู้ว่าโดนตัวอะไรนะครับ
ที่ สวิง
สวิง อากาศก็ดีครับที่นี่ ว่างๆแวะมาได้นะครับชิวลมรีสอร์ทเราปล่อยให้เขาอัดไปก่อน มีชมสถานที่บรรยากาศมีโต๊ะพูลด้วยครับ แต่วันนี้ลมแรงไปหน่อยใบไม้เลยเยอะ ตัวอะไรเอ่ย
หวายหวาย
สวายครับสวายครับน้องหวาย โอ้โหแน่นอนจริงๆ จับสายหน้าเลย ตัวเท่าเมี่ยง สวายครับสวายสวายยามดึก
ไม่เข้า
สายยาวไปเหรอ
ไม่ สวิงมันไม่ให้เข้า จูง ปั๊บ เข้ามา
ยกเลย โอ้แน่นอนจริงๆใช้อะไรครับใช้อะไรครับ
จุบุครับผม นี่ครับ จุบุครับ
มืดไปนิดนึงโอเคครับ
นี่ครับเดี๋ยวขอปลดเบ็ดปลาก่อนนะครับผม